ຝຣັ່ງແຮ່ງມັກແລ້ວ ອີໂກ້ແຮ່งມັກ <laughs> ແຮ່ງແລ່ນໃສ່
โอ้โห ฝรั่งบ้านมันก็บ่มีเนาะ อีโก้ก็ได้ อันนี้วิดีโอใช่ไหมคะเนี่ย
วิดีโอ
เก่งแท้แม่ ขับมือเดียว ขับวิดีโออีกต่างหาก บ่พากย์ไปนำ
พากย์ดู ที่เสียงสิ
อะไรคะ พ่อไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวสิคะ จะเห็น
ต้องเห็นรูปฉันนำเด้ เวลาพากย์
<coughs> ไม่ พูดบรรยายเพลงตามหลังนี้ก็ได้ แล้วก็ติก็เห็นหนูพากย์ออกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เดี๋ยวเอาใหม่
เอาตรงนี้ก็ได้